ไปอยู่กับชาวไร่ชาวนา จะยากจนข้นแค้นยังไงก็ช่างเขา แต่ถึงยังไงฉันก็ไม่วายที่คิดหนัก เพราะกลัวเหลือเกินว่าในเมื่อเขาไม่มีกินเขาไม่มีใช้เนี่ย เขาจะต้องมาป้วนเปี้ยนมายุ่งอยู่ในรั้วในวังอีก มันจะเป็นที่อับอายขายหน้าจะไปกันใหญ่นะ ฉันก็เลยตัดสินใจเอาอย่างนี้นะ เธอฟังให้ดีนะ เธอจะลงเห็นหรือไม่ลงเห็นก็ ก็ขอให้เธอลองตอบให้ฉันดู นะว่าจะลงมติกันยังไง คือฉันต้องการให้นายทหารนำม้ามาสักหนึ่งตัว แล้วเอาเจ้ากายหมากำนะมาผูกติดกับม้า แล้วก็ไล่ม้าเนี่ยมันวิ่งพาไป เข้ามาในป่าไปในดงมันจะไปตายที่ไหนก็ช่างอะไรมัน สำหรับเธอคิดไงบ้างนะ เธอมีความรู้สึกไงบ้างที่ทำกับลูกอย่างนี้ ดูสิพอพูดแต่ละครั้งหน้าตาของเธอแดงแดงกรำ คล้ายๆว่าเธอจะร้องห่มร้องไห้ เฮ้ยจะไปอะไรอาวรมันทำไม มีลูกอย่างนี้ก็เหมือนกับไม่มีนั่นแหละ สำหรับเจ้าวุฒิชัย การที่พ่อทำกับน้องชายของเธออย่างนี้ เธอลงเห็นไหมเนี่ย ถวายบังคมไปยกับเสด็จพ่อ สำหรับความคิดของข้าพระพุทธเจ้า การที่เสด็จพ่อได้มีพระราชรับสั่งอย่างนี้เป็นการกระทำที่ถูกต้องโดยชอบธรรมแล้วพะยะค่ะ มันเป็นอันสมควรที่สุดแล้วพะยะค่ะ คืนเลี้ยงไว้อยู่ในรั้วในวังอับอายขายหน้าพี่น้องชาวต่างประเทศ นะเป็นที่ซุบซิบนินทาของประชาชนคนทั่วไป เกิดมาไม่สมกับอยู่ในเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์ ลูกสมควรแล้วเห็นว่าจะปล่อยไปตายที่ไหนก็ยังดีพะยะค่ะ เธอพูดอย่างนี้ก็มีความสบายใจขึ้นมาบ้าง เออแล้วสำหรับเธอล่ะ รัชนีเธอมีความคิดยังไงเหรอ พระองค์เพคะ การที่พระองค์ทรงคิดอย่างนี้นะเหรอ ก็มันเป็นสิ่งที่ข่มขืนใจต่อชาวเมืองทั้งประเทศ แล้วชาวต่างประเทศที่เขาเข้า มาในรั้วในเมืองของเราเนี่ย เขาจะเข้าใจว่าพระองค์ร้ายมนุษยธรรม หรือว่าไม่เคารพต่อสิทธิของมนุษยชน นะพระองค์จะเสื่อมพระเกียรติไปกันใหญ่นะเพคะ หม่อมฉันตัดใจไม่ได้ ถึงแม้ว่าลูกหม่อมฉันจะเน่าเปื่อยจะเน่าสักท่อนตัว เขาจะรูปร่างขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงก็ช่าง หม่อมฉันถือซะว่าเป็นลูกของหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่อยากให้พระองค์ทำอย่างนั้นเพคะ เอาแล้วนายภูนเป็นไงฮะ ในฐานะแกนะเป็นนายทหารประจำภายในพระราชวัง มีความคิดไงบ้างตามที่เราเสนอไปเนี่ย เออข้อนี้จะพระยาไม่พ้นเกล้า ข้าพุทธเจ้านี้เป็นเสนาข้าราชบริพารประจำสำนัก สำหรับคดีนี้ก็ค่อยม่อมแผ่ม่อมพอนี้ทรงพิจารณาใครครวญ ใครครวญไม่อีกครั้งไปกัน กล่าวกระหม่อมก็เหลือเกินว่าเจ้าตั้งชาติ ที่เขารู้ที่เขาเว้นกันชวนกันขรานินทา ว่าม่อมพอนี่รายมนุษยธรรมหนึ่ง ม่อมพอไม่เคารพต่อสิทธิมนุษยชนหนึ่ง สองประการนี้ทำให้เสื่อเสื่อมเสียเสื่อมประเกียรติพยากา คราวนี้มีความคิดอย่างอย่างนี้พยากา เอาละถึงไงไงเราจ้องจำเป็นจะต้องทำตามที่เราคิดเอาไว้ นะจะต้องให้นายทหารนำม้าแล้วก็ เอาร่างกายเจ้ากายหมากำเนี่ยผูกติดกับม้าแล้วก็ไล่ม้ามันวิ่งพาไป มันจะไปตายที่ไหนก็ช่างอะไรมัน เสด็จพี่เพคะอ้าวว่าไงฮะ รัชนี เอาอย่างนี้เถอะ คือ พระองค์ไม่ต้องไปทำกับลูกอย่างนั้นหรอก หม่อมฉันจะเป็นผู้รับอาสาไปพูดกับลูกเอง นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพระโอรส นะกายมหากรรม บอกว่าเขาเดินทางจากเมืองนี้ไปไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ หม่อมฉันขอรับรองว่า ลูกคงไม่ดื้อ เธอทำได้เหรอ หม่อมฉันรับรองว่าทำได้เพคะ พระองค์ลองคิดคิดดูให้ดีสิเพคะ ไอ้การที่เรามีลูกอย่างนี้จะไปโทษลูกนะไม่ได้ ลูกไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่ลูกไม่มีความผิด เราผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะ ที่ผู้ให้กำเนิดลูกเนี่ยเป็นผู้ที่มีเวรมีกรรม เธอไม่ต้องพูดมากนะ ฉันขอร้องให้เธอนะไปขอร้องให้เขาไปซะ อย่าได้เข้ามาป้วนเปี้ยนในรั้วในวัง เขาจะไปไหนก็ช่างอะไรเขา ถ้าเธอทำได้แล้วไปเดี๋ยวนี้ถ้าหากว่าเธอทำไม่ได้ แล้วฉันจะทำตามที่ฉันคาดคิดเอาไว้ เอาล่ะ งั้นหม่อมฉัน จะไปขอร้องให้กายหมากำเดินทางไปแต่โดยดีไปคะอย่าไปฆ่าลูกเลย ทำได้ก็ไปเลย เรากราบบาทังยังบาทาในองค์พระสามี มุ่งไปที่ลูกกายหมากำแม่ชอกช้ำไม่หาย เสียภายนอกเสียภายในแม่ยังไม่เสียดายแต่เสียใจเรื่องลูกชาย ที่เกิดกายมาเวรา เหมือนไม้ปุกที่ลอยมากลางมหาชนไม่มีคนจะรับรอง จริงไหมล่ะพี่น้องนะ พระนางท่านแจดอันกลั้นน้ำตาเหล่าริปากายาไปพบกุมาร โอ้เพื่อจัดการให้ลูกไป ว่าพากายาไปพบกุมาร แล้วผมนำท่านผู้ชมมาพบกับ เขาแหละครับ องค์ชายกายมหากรรม ซึ่งเดี๋ยวนี้ได้กลายเป็นสามัญชนธรรมดาไปซะแล้ว มาอาศัยอยู่บ้านนอก เพราะว่าเขารังเกียจ ไม่มีใครคบค้าสมาคม หน้าตาสารรูป ไม่สมกับเป็นโอรสของกษัตริย์ เขาได้มาอาศัยอยู่กับนายเนยนายนุ้ยนายเท่ง ทำมาหากินกันตามประสาคนจนอดมือกินมือ แต่เขาไม่ทิ้งกัน เช้าวันนี้ ก็มานั่งคุยในด้านการทำมาหากินกันเลยนะครับ ตามประสาคนจน เขาจะคุยด้วยสาระอันใดติดตามฟังดูครับ เราเกิดเป็นคนที่จนทรัพย์ปีหน้าปัญญา เราเกิดมาเป็นคนจนสับปีนะปัญญามานึกนึกขึ้นมานึกเหล่านาใจหาย มีแต่เรื่องเลวทรามไม่เคยรับความสบายทุกทำลายในสังคม ไม่มีใครนิยมกัน และถ้าเรามีเงินทองพี่น้องก็นับหน้ามาพูดจารักใคร เพื่อจะได้สร้างสรรค์ ถ้าไม่มีเงินทองนะพี่น้องเล่านั้นไม่พัวพันรักใคร บางทีไม่เจตนา งอถ้ารูปสวยรวยทรัพย์ พี่น้องก็นับทุกสิ่ง ถ้าเรารูปสวยรวยทรัพย์พี่น้องก็นับทุกสิ่งไม่ว่าชายหรือหญิง เขาหญิงปรารถนา เอาหน่รูปไม่สวยไม่รวยทรัพย์ปัญญาก็ลบหน้าทั้งนั้น นี่คือชนชั้นของสังคม ใช่ อย่าพันหน้าเลยน้องกายมากำมือ พูดเรื่องคนจนนี้แหละเออเคยไม่นับหน้าตื้อตา พี่น้องก็ไม่ขอบ ยืมตังกับเพื่อนไม่ให้ เพื่อนกินเหล้าก็มันไม่ชวนเพราะเราจน แล้วจนนี้แปลกไม้ทางเลยก็แหมนละ ยังตังเลยจนใจ จริงแล้วหนูคนจนนี้กว่าป้าขนาดเด็กนี่ยังไม่เกรงใจ ใช่อะ เด็กอายุเจ็ดขวบนี่ไม่เกรงใจมันถือว่าจนนี่ ไม่ไร ใช่ทำไรมึงเด็กอายุเจ็ดขวบ เดือนห้าเด็กปีแล้วกูโกงโคงยิงบากูหนงพาเข้ามาไม่ได้หนงเก่งใน โกงโคงพอดีรังไข่หลอ ไอ้ตาวันเกลียวยางก็ซ่องเส้นแล้วมันยิงรังไข่ดังวับมึงเลยนี่ มันเจอที่ว่าดอกคนจนไม่มีไร มันควักเท่าคอมือรำแก่ตายกู มันถือว่าดอกคนจนไม่มีไรนี่ แล้วเด็กไร ช่วยมือไอ้ติดแล้วป้าไปหาผมให้ผมตัวไปตายยิงรังไข่คนแก่เด็กไรอ่ะ ก็ลูกกูตัวน้องเพื่อนนั่นนะ เอาเออ สมควรแล้วกันนั้น ไม่ทำงานทำการลูกยิงรังไข่สมควรแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไม่รู้ทำไรกินกันแล้วเด้ถึงเออ อืมทำงานก็ไม่รู้ทำงานไรรัฐบาลก็บอกว่าต้องให้ประหยัดในในเศรษฐกิจเกิดการวิกฤตอย่างนี้ ก็ให้ประหยัดเออ ก็พอขอให้ประหยัดกับคนรวยหลักสอนต่างเม็ดเลย มันควักเม็ดมันเข้าธนาคารเม็ด มันไม่ออกมา ทีนี้คนจนเราก็ไม่มีอันทำเพราะคนรวยมันยบตังค์ พอคนรวยยบตังค์เราก็ต้องยบกันนะ ยบใครอ่ะ ยบแม่ค้าเราเข้าอะไร เออก็ไม่ยบกับแม่ค้าแรงเขาเลย เออมันจนกันนี้ตายแล้วกูเลยตายโอ้ง อืมน้ำมุงน้ำมันก็ขึ้นราคาไม่รู้จำปลื้อการน้ำมันขึ้นราคาอื่นก็ขึ้นกันนะ แล้วแล้วปั่นเพื่อนหน่อยตามแถวมาเลแถวอินโดนีเสียแถวสิงคโปร์มันน้ำมันก็ไม่ขึ้นนะ มันพันนี้เลยแถวสิงคโปร์นี่แถวมาเลเซียนี่ เขาไม่ติด ไอ เอ็ม เอฟ ล่ะ อันนี้เขาไม่เสียเบียร์ขาติดกับ ไอ เอ็ม เอฟ เหมือนประเทศไทยเรา ประเทศไทยเราแกข้าวกล้องได้แพง น้ำมันได้แพงเพราะว่ารัฐบาลต้องเก็บภาษีจากเราเนี่ยคูดจากเราเอาไปส่งให้ ไอ เอ็ม เอฟ เขา เพราะเรายืมก็มา ใครยืมอ่ะ รัฐบาลเราเลยยืม แล้วเราไม่ได้ปล่อยใจ อ่ะ ถึงไม่ได้ปล่อยใจก็เขาส่งหมายเรานั่นแหละ ก็มาสร้างสะพานเขาสร้างเขื่อนเขาสร้างถนนหนทางมึงเห็นไหม เพื่อทำความสะดวกให้พวกเราได้ทำการเกษตรบายได้ค้าขายกัน บาย บายกันทุกอย่างมึงเห็นไหม อ๋อ แล้วถึงไอ้ที่ว่า ไอ้การยืมตังค์ ไอ เอ็ม เอฟ นี่ตั้งแต่สมัยไหน สมัยไหนนี่ทำให้รัฐบาลรัฐบาลพังที่ไม่ไหวพวงมดแค่จนที่ไม่พันเนียน คือคือสมัยป่าเปรมเราอยู่กันนุกเข้าใจไหม ป่าเปรมแก สมัยนั้นเศรษฐกิจดี ค้าขายมีกำไรชาวบ้านชาวช่องหน้าตาพองใส เพราะว่าทำมาหากินกระบาย เศรษฐกิจดี ถ้าเป็นกล้วยก็หมายความว่ากล้วยวิเขียวกล้วยไม่เคยบ่มมัน อันนี้กล้วยอย่างสดนั่น ซึ่งเคยพามาบ่ม ผู้พามาบ่มก็บานานนะพามาบ่ม บานานบ่มพอเลื่อมเลื่อม ถึงมาเปื่อยวินลุดสมัยชวลิตนั่นแหละอ๋อ เปื่อยวินลุดเลยวินลุด แล้วสมัยนายชวนนะ สมัยนายชวนนี่ก็หมายความว่าแกพยายามรักษากล้วยอย่าให้เปื่อย อย่าให้หนาว ถึงมาสมัยทักษิณนะ แต่ตอนนี้ทักษิณบวชกล้วยแล้วอ๋อ โอเคบวชกล้วยเออบวชกล้วยกินกันนุกเยอะแล้ว นัวคนหนึ่งจ้องเบิ้นจ้าเบิ้นจ้องมาหมู่บ้านละลานนั้น เดือดร้อนเวลาเอากลับกูก็จ้าเล่ <laughs> เจ็ดเหมือนได้ต้นม้อยให้ตักลิ้นกันแล้วเดือดดิ คนว่าการค้านี่แล้วเชี่ยวแหละ นั่นให้ประชาชนยังเอาดอกลาวอ่ะดอกโอ้ ใช่เจ้าแรงปานนั้นเรา อย่าไปแรงเขาตา ถึงไอ้ความปิดนี้มึงมึงมึงรู้ไหมนี่เดือดร้อนปันปรือ มึงรู้ไหมนี่ตอนนี้พวกเรานี่ เป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เป็นหนี้ต่างประเทศคนละเท่าใดนี่ชาวบ้านเราธรรมดานี่ กูไม่รู้อ๋อ หนังร้านนำชามึงควังเขาแรงมั่งหนังสือพิมพ์มึงตอกมาอ่านมั่ง มึงรู้ไหมว่าตอนนี้เรานั้นเป็นหนี้ต่างประเทศคนละสี่หมื่นห้าพันบาท โอ้ นี่หมู่เรานี่เฮ้ เป็นหมื่นต่างประเทศคนละที่หมื่นห้าพันโอ้ แล้วถ้าเป็นความผิดนี่ผิดของใครอ่ะ อยู่หรือแก่บ้านเมืองพังชิบไม่มดตังไม่มีใน ในคลังพันรือ ก็ต้องตั้งแต่โน้นตั้งแต่รัฐมนตรี กระทรวงการคลัง แล้วก็ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นั่นแหละสามคนนี้ผิดนักๆตั้งแต่นายก นายกบอกว่าจะไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้เพราะต้องควบคุมรัฐมนตรี นั่นนะ ถ้าสมมติเราเขียนในฐานะที่ทำให้บ้านเมืองพัง ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำในครั้งนี้เขียนใครกี่ที่ กาเขียนรัฐมนตรีการคลังสิบที่ ผู้ว่าธนาคาร สักเจ็ดที่ นายก เจ็ดข้อ มันปล้ำแต่เรื่องปานนั้นแหละเนอะมึง เฮ้ยอย่าเราไปเล่งอย่าไปพูดว่าก็พี่เออไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องของเราพี่เออนะเดี๋ยวนี้รัฐบาลก็ก็พยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้รัษฎรได้อยู่ดีกินดีมีความสุขพี่เอออืมเราแล่งกันเรื่องของเราดีว่าไม่ชอบแล่งเรื่องผวนนี่ วันวันหนึ่งไม่ได้แล่งเรื่องผวนกูขี้ไม่ออกทีเดียวถึงอะ จริงอะวันก่อนต้องคนเมียนางแล่งเรื่องผวนนางนินทาคนลืมมุ้งก้าวต้องวัน โลกตายคนหนึ่งกู มึงนี่เออ ไม่ได้อุ้งข้าวอ่ะแล้วบ้านมึงอยู่ไหนอ่ะอยู่วัดใจลุง อยู่วัดไซอืม แล้วไซได้ก็ได้มาอยู่กันนี่อ่ะ เที่ยวไหนเร่ร่อนนี่ตกเรื่องมากู เรื่องไร เขาว่าว่าข้าเมีย ฮึ แล้วมึงฆ่าจริงไหมอ่ะกูทุบปอกคอหักนี่ แล้วไปทุบมันไซไว้ไม่ได้ แล้วทุบไซอะพี่คนเรานี่ได้ลูกได้เมียต้องสร้างท่าหนาพี่ต้องทำงานทำการตัดยางทางปลาวิดปลาห้าห้อยก็ว่ากันไปตามเรื่องได้อื่นได้ตั้งรู้จักแกป้อมรอมริบอืม ผมนี่มีเวรมีกรรมพี่เห็นไม้หน้าตาสารรูป อายุไม่สวยไม่งามพอแม้กับถึงกับรังเกียจทุกหลายออกจากบ้านออกจากเมืองมาพี่เออ ทนแลแต่พี่เราสร้างเวรสร้างกรรมมาสงสัยชาติก่อนมาชาตินี้ผมต้องจะต้องใช้หนี้กรรมพี่นะ จริงแล้วได้จนป่านนี้เพราะเราไม่สร้างบุญ อันนี้คนคนแรกไม่กูไม่ถอดทิ้นกูไม่ไปทำบุญกูไม่ไปไหว้พระกูไม่เข้าวัดเข้าวา คือเป็นคนที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษจริงไม่จริง ไม่รู้กูไม่อ่อนปล่อยงั้นนะ มึงก็เดี๋ยวปลำอยู่แบบนั้นแหละ แล้วไอ้ไรนี่มึงตีมันใส่นี่ตีเมีย ตีไม่ต้องไหว้นี่ ตีมันใส่ ไหว้ได้แต่มึงกินอะไรที่ กูทำงานนักเอาเบาสู้แต่เงออืม โบราณว่าห้าเมียพิษกิจจนตายปลูกเรือนพิษกิจจนลาย เพราะฉะนั้นกูว่าเมียพิษที่นี้ไม่ต้องคิดมากปังเดียว มันกูตีกับปลาตุ้งนี่คอหัก ไม่ได้ตีปลาตุ้งคอหักเปลือโดและกูเดี๋ยวได้เหรออ๋อเออ ตายกับและกูนั่นเลยฮะ